แมงสาบ แมลงสาบตัวเล็กๆ แบบเขาเรียกขยะ ขยะ มันมีขยะ คนที่ไม่อยู่แล้วเขาไม่ค่อยทำความสะอาด
Nobody just get in the position and boss one. Never you forget this is your mission. Be take a girl man, you want be in a condition and boss one. Take a sip and do the inhibition.
Because
Start my ignition. See you swinging it and this is my ambition. Me give you the legit love, make you turn and twist and me give you the speed, make you balance and grip and.
Thank you so much ค่ะ เดี๋ยวนะหาเพลงก่อน I search
มึงอย่าให้กูรู้
Making my connections as I enter the room. Everybody's chilling as I set up the groove. Pumping up the volume with this brand new beat. Everybody's dancing and they're dancing for me.
Vì sao anh hỡi làm sao biết được tình yêu trái ngang con tim hoang mang lặng lẽ chào niềm riêng không nói nhìn anh với cười vì em đến sau đến ôm thương đau rồi trách ngại cười anh trên môi đôi mắt long lanh như sao trời đâu phải đâu cho em riêng em mà thức nhớ.
สวยวันสวยคืน
Ơi khi giấc mơ chia xa đôi đời, vì sao em luôn yêu anh thôi, vì sao em con tim chỉ có thôi.
อุ้ยทำไมสวยจัง หาเพลงแป๊บ I'm fine, thank you, and you? Sit down, sit down, then sit down, then.
เพลงอะไรก็ไม่รู้ บิ๊กวินยูบิ๊กวิน กี่นาทีแล้วเนี่ย เกือบ2 ชั่วโมงแล้ว นี่สมมติว่าถ้าเราจะเข้าห้องน้ำห้องท่านี่คือก็ไม่ได้เลย ฮัลโหล อ่า เออแล้วถ้าไม่ถูกนี่คืองงนะเออโอเคโอเคแค่นี้แหละอืมอืม พี่ขวัญเคยถูห้องนี้บ้างยังคะ ตั้งแต่ที่ทำห้องอ่ะ อ้าว <laughs> เกือบเลยเกือบเลย เหนื่อยไหม นั่งพักที่โซฟาม่วงกันก็ได้ เอมาค่ะ พี่ไลท์ กลับมาไลฟ์แล้วร้อนเงิน <laughs> หืม หยุด อยู่เดี๋ยวใช่ใช่ กุญแจอยู่นั่นกุญแจอยู่หลังทีวี เวลาห้องน้ำไขแล้วเอากุญแจเข้าไปด้วย พี่ไม่ให้ลูกค้าเข้าน่ะ <laughs> ก็เลยต้องล็อกไว้ พอเข้าเสร็จแล้วก็ล็อก ซื้อถ่านมา ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำ I mister เดี๋ยว I go toilet นะ แล้วก็เดี๋ยว you see my sister ไปก่อนนะ because cannot แบบ not have people in life cannot โอเค เดี๋ยว I go toilet first เดี๋ยว I come back ยังไม่ได้ลงยังไม่ลงหวัดดีได้กินยาปะหวัดดีค่ะ หลับสบายไหม แต่พี่เนี่ยนอนไม่หลับแต่เมื่อคืน ลอกหมดแล้ว ทำเข็มก่อน
แต่มันยังเจ็บเจ็บแถวขอบปากอยู่อะ
ขอบปากขอบ
ใช่
เธอต้องทายา ฉันไม่ได้สักขอบปาก
หรอ
ใช่ มันไม่เกี่ยวกับฉันนั่นน่ะเกี่ยวกับความเย็นอากาศแล้วก็ปากแห้ง
หรอ
เธอต้องทาบำรุงเยอะๆ บำรุงที่ให้ไปอ่ะทาไปเลย เพราะว่าเวลาที่เราจำรู้เคยเป็นไหมเวลาเราปากลอกแล้วมันลอกอย่างข้างนอกอ่ะ เออ
ไปแหละ
โอเคกินข้าวยัง
เมื่อวานหนูมาหาพี่ด้วย
เมื่อวานพี่
พี่ไปต่อขนตา
ใช่พี่ตาคุณตา <laughs> เอ๊ะมาไอ้นี่เข้ากล้องแทนพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ใส่อันนี้ให้พี่ มันจอว่างไม่ได้ เดี๋ยวใส่หูแมวให้ You see my sister first นะ
ปวด
ไปห้องน้ำก่อนนะ